อ้าวสวัสดีครับ ผมตั้มเตอร์ช็อปนะครับ วันนี้นะฮะเรามีตัวโดรนรุ่นล่าสุดนะครับ จากบริษัท dji นะฮะ ซึ่งหลายท่านน่าจะรู้เลยนะฮะตอนนี้กำลังแบบว่าฮอตฮิตมากเลยนะฮะ นี่ครับในกล่องนี้คือ dji ครับ Mavic Pro ครับ กล่องนี้คือชุด Fly Combo นะฮะ หรือชุด combo ที่มีชุดแบตเตอรี่เสริมชุดอุปกรณ์เสริมให้เรานะฮะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าข้างในเนี่ยผมเปิดให้ดูก่อนคร่าวๆนะ ข้างในกล่องเนี่ย เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยเปิดขนาดนี้แล้วอยากหยิบให้ดูว่าสักอันหนึ่งครับ นี่ครับ กล่องเล็กจริงๆนะฮะ เดี๋ยวดูครับว่าข้างในกล่องนี้นะครับ มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างครับ โอเคครับ ตามชมครับ อ่าคราวนี้ครับ มาแกะกล่องดูครับ ข้างในกล่องนี้นะฮะ มีอะไรกันบ้างครับ นะฮะ อันแรกนะครับหยิบออกมาเลย ตัวลำแน่ๆอยู่แล้วนี่ครับ Mavic Pro นะฮะ ในตัวกล่องมันนะครับ ที่สองนะครับ อันนี้เป็น นะฮะชุด Fly More Combo นะครับ for Mavic ครับ เป็นพวก ตัว option เสริมนะแบตเตอรี่เสริมที่ชาร์จเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอยู่ในนี้ นะครับ ส่วนตัวอันนี้อ่า อันนี้ Mavic นี่ครับ Shoulder Bag ครับ ก็คือ ตัวกระเป๋าสะพายนะฮะ เรามาแกะ ตัวลำมันก่อนเลย ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะฮะ ครับ คัตเตอร์นะครับ กรีดไปเลยนะฮะ กระเป๋าใบเล็กมากนะฮะเทียบกับนี่ครับไม่ใช่กระเป๋าโทษนะฮะกล่องมันเนี่ยสองมือผมก็ สบายสบายครับกล่องเห็นกล่องครั้งแรกตกใจนะว่ากล่องเล็กจริงๆนะครับนี่ครับ ข้างในครับอ๋อรีโมทอยู่ข้างบนติด เห็นแล้วนะฮะนี่ฮะตัวลำนะครับ ตัวลำใบพัดด้านบนสองใบไม่ใส่มาให้นะฮะรีโมทนะครับ ตัวลำรีโมทอ่ะหยิบลำออกมาก่อนเลยนะครับ ลำเนี่ยฮะ ตัวลำครับ ตัวกล้องนะครับนี่ฮะตัวกล้องมี ซิลิโคนแปะมาให้เรียบร้อยนะฮะเราเปิดมานี่ก็เป็นตัว protect หน้ากล้องแล้วก็มีตัวล็อก gimbal ข้างในอีกตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยแกะแล้วกันนะครับตัวนี้ก่อน ตัวรีโมทครับ เล็กมากๆเล็กมากๆนะฮะตัวรีโมทนะครับเล็กมากๆนะฮะอันนี้ก็ที่อ้าออกมา หนีบมือถือนะครับนะครับ จะได้ออกมาพวก iPhone หก iPhone เจ็ดอะไรพวกนี้นะฮะ หรือว่ามือถือ Android ไซส์ใกล้เคียงกันนะครับ พวก iPad mini พวกอะไรจะไม่ได้นะฮะ ใหญ่เกินไปสำหรับแท็บเล็ตนะครับ ทีชิ้นก่อนนะครับ ใต้นี้ก็จะมีนี่ครับ manual นะฮะ manual เล่มเล็กๆนะครับ ผมว่า ดี เจ ไอ เนี่ยเขาเขาจะ packaging เนี่ยเขา มีการพัฒนาตลอดเวลานะฮะแม้กระทั่ง Phantom สาม Phantom สี่บางล็อตมาก็เปลี่ยนแพ็กเกจตรงนี้แพ็กเกจตรงนี้เพื่อให้ทุกอย่างมันเล็กลงกระชับลงเวลาขนส่งมันได้มาได้มากขึ้นเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ครับ อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ อันนี้ก็คือตัวเสียบกับตูดแบตเตอรี่ของ Mavic นะฮะ อันนี้ ยู เอส บี นี่ ยู เอส บี ยู เอส บี สองพอร์ตนะครับไปเสียบกับรีโมทนะครับ อันนี้เดี๋ยวสายเสียบกับไฟบ้านนะ มาดูตรงช่องนี้มั่ง ช่องนี้ก็จะมีเป็นพวกสายไฟต่างๆนะครับ เทออกมาเลย นะครับ นะนี่ สายไฟ อันนี้สายไฟนะครับอันนี้สายไฟเสียบไฟก็ได้กับที่ชาร์จนะนี่ อันนี้สาย ยู เอส บี นะครับ ชาร์จรีโมทนะครับอันนี้สายตัว Android นะครับกับตัว Micro ยู เอส บี นะฮะ สำหรับต่อกับพวกมือถือ Android หรือมือถือรุ่นอื่นที่ใช้สายสัญญาณที่ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เหมือน Lightning นะครับต่อกับตัวมือถือในการดูภาพนะครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะ อ๋อโอ้เกือบหาไม่เจอเราจะเห็นว่าใบเนี่ย ใส่มาให้หนึ่งสองนะครับข้าง อันนี้ข้างบนไม่มีนะฮะไม่มี เขามีแถมมาให้ครับอยู่ในกล่องนะครับใต้ล่างนะครับต้องเปิดนี่ออกมาก่อนนะครับ นี่หนึ่งสองนะครับ เห็นว่า มีใบมาให้นะครับ นี่ในถุงก็จะมีใบให้ นะครับ หนึ่งคู่อันนี้นะครับ แล้วก็ อ่า อันนี้อีกคู่หนึ่ง นะครับ นะครับนี่อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นสแปร์ นะครับ นี่ครับสองคู่นะครับ เพราะว่าใบพัดในในชุด Fly Combo เนี่ย มีใบพัดให้อีกนะครับ อันนี้ก็หมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้วข้างในนะฮะ อันนี้คือตัว ตัวลำนะครับเดี๋ยวลองแกะลำให้ดูก่อนนะครับ กองแกะลำก็คือ อันนี้ตัว ขานะครับอันบนครับดึงออกไปอย่างนี้ ออกข้างนะครับอันล่าง ดึงลงครับ นะฮะ นี่ พัดกลางออกนะครับ การใส่ใบพัดนะครับก็ มันจะมีจะเห็นว่ามันมีตัว วงขาวๆตรงนี้นะฮะกับตรงที่มอเตอร์เป็นวงขาวๆนะฮะอีกฝั่งหนึ่งจะไม่มีนะครับ ก็เอาสีวงขาวๆเนี่ย ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปรูนี้กดไปลงรู ครับหมุน เข้าไปหนึ่งใบแล้ว อันที่สองนะครับอันนี้จะไม่มีวงขาว นะฮะไม่มีวงขาวอันนี้ที่มอเตอร์ก็จะไม่มีสีขาวแต้มไว้ ก็ใส่เข้าไป ส่วนตัว ล็อก gimbal นะครับตัวนี้นะฮะอันนี้คือตัว Protect Gimbal ก่อนหนึ่งตัวนะครับเอาออกมาครับเขียงหลังนี้เอาออก นะครับ ส่วนตัว gimbal จะเห็นว่าเนี่ยเล็กมากนะครับตัวกล้องเล็กมากนะครับ เอาตัวล็อกอย่าลืมนะครับเนี่ยครับต้องเอาออกทุกครั้งก่อนบินนะครับดึงออกมาตรงๆครับนี่หลุดแล้ว gimbal อิสระแล้ว นะฮะ gimbal อิสระแล้ว นี่เราประกอบตัวลำให้ดูแล้วนะฮะนี่กางแขนพร้อมบินจริงๆก็อยู่ท่านี้เวลาวางก็อยู่ท่านี้นะ เวลาบินนะครับ นะครับดูนี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัว optical flow เซ็นเซอร์กันชนด้านหน้านะฮะ ตอนนี้เรามาแกะกล่อง ตัวนี้มั่ง นะฮะโต๊ะเต็มมาเนี่ย ชุดนี้ครับใบพัดอยู่ในนี้เพิ่มแน่ๆ Fly More Combo ครับ นี่ครับ เหมือนเดิม นี่เห็นเห็นเลย แบตเตอรี่ charging hub ครับชาร์จสี่ก้อนนะครับเสียบครั้งเดียวชาร์จสี่ก้อนแต่เวลาชาร์จก็เขาไล่ชาร์จทีละก้อนนะเราไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนแบตเตอรี่เสียบไปเสียบมานะครับหนึ่งอันแล้ว นี่อันนี้ก็เจ๋งครับ car charger ครับ อยู่ในรถเสียบตรงที่จุดบุหรี่นะครับชาร์จแบตเตอรี่มาวิกได้เลย นี่ครับ Intelligent Flight Battery ครับแบตเตอรี่เสริมอีกหนึ่งก้อนนะครับ นี่ครับ Intelligent Flight Battery แบตเตอรี่เสริมอีกหนึ่งก้อนนะครับรวมเป็นสองก้อนนะครับนี่ไงใบพัดนะครับ ใบพัดนะครับนี่ครับมีเพิ่มให้นะครับ ในกล่องนี้จะมี ก็ต้องเป็นคู่นะผมว่าอ่าเป็นคู่นะฮะก็คือมี ซี ซี ดับเบิลยู กับ ซี ดับเบิลยู นะครับให้นะฮะ ในกล่องก็มีหนึ่งคู่นะครับ นี่ มีใบพัดมาให้อีกสองคู่นะครับ ส่วนนี้อะไรนี่ครับ แบตเตอรี่ to power bank adapter ก็คือถ้าเกิดเราไปอยู่หน้างานหรือว่าอะไรเงี้ยครับมีแบตเตอรี่ Mavic อยู่แต่แบตเตอรี่มือถือหมดไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตหรือว่า มือถือ iPhone iPhone นะครับเราสามารถเอาแบตเตอรี่เขาเนี่ย มาเสียบอันนี้นี่เล็กๆเนี่ยเสียบเสร็จปุ๊บออก ยู เอส บี นะครับไปชาร์จแบตเตอรี่มือถือได้นะครับออกสองช่องนะครับช่องสองแอมป์ก็ชาร์จได้ถึงแท็บเล็ต iPhone iPad ได้หมดนะครับเล็กดีครับ ครบๆเลยครบๆเลยนะฮะ ตัวใครซื้อใครซื้อ Fly Combo เนี่ยซึ่งส่วนมากลูกค้าผมที่จองเนี่ยก็จองชุด Fly Combo หมดเลยนะ เพราะว่ามันคุ้มกว่ามันคุ้มกว่าที่จะแยกซื้อทีละชิ้นนะฮะ อ่ะ คราวนี้ อ่าเดี๋ยวเก็บทีเดียวนะ วางเมาส์ก่อนแล้วกัน เต็มโต๊ะแล้ว โอเค อันนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเอกของเขาเหมือนกันครับ Shoulder bag นะฮะ ว้าว เล็กมากๆต้องบอกเลยว่าเล็กมากๆนะครับ เท่านี้เอง นี่ผมว่า สะพายไปไหนนี่คนก็นึกว่า เราใช้อันนี้เป็นกระเป๋าของพวกกล้อง คอมแพคนะฮะเปิดดูข้างในครับ นี่ครับ สายสะพายครับเปิดสะพายให้พร้อม นี่ครับเป็นช่องครับใส่ลำ ใส่รีโมทนะฮะแบตเตอรี่ก็ใส่ข้างๆได้ ครับอ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูก่อนนะฮะ ลำนะครับ พับครับ พับเก็บ ครับพับเก็บ พับเก็บ พับเก็บนะฮะ เสร็จแล้วคราวนี้ก็ใส่กระเป๋านะครับ ดูว่าช่องพอดีเป๊ะเลยนะ จริงๆเนี่ยก่อนจะเก็บทุกครั้งเนี่ยผมก็ต้อง ล็อก gimbal ก่อนนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับใส่ข้างหลังก่อนหนึ่งตัว ให้เข้าที่ล็อกแน่ล็อกละหนึ่งนะฮะ ใส่ตัว protect ไอ้ตะขอตะขออยู่ด้านหน้านะข้างหน้าก่อน ใส่ข้างหลังล็อกแล้วนะครับถ้าจะให้ดีก็ควรจะใส่ไปไหนแล้วไม่รู้ ซิลิโคนไม่เป็นไร ผมลองใส่ให้ดูก่อนนะ เข้าไป fitting สุดยอดจริงๆเลย ก็คือเขาคงไม่อยากออกแบบให้เป็นใหญ่กว่านี้นะก็คือแบบว่ามันต้องพอดีครับผมมันต้องมันต้องพอดีอ่ะ ถึงจะเป็นแบบว่า ฝั่งไหนดีอ่าฝั่งนี้ดีกว่า อุ้ย เดี๋ยวไปดันนี้มัน นี่ เข้าไปแล้วนะครับรีโมท เข้าไปแล้ว โทษทีครับเมื่อกี้วิดีโอตัดไปนะครับอ่ะอันนี้มาต่อครับใส่เข้าไปแล้วครับอาจจะดูว่ามัน ล้นๆมานิดนึงนะครับแต่ถ้าคุณปิดมาปุ๊บมันก็พอดี นะครับปิดได้เลย ครับ นี่ ดูสิ เนี่ยเล็กแค่นี้เอง เทียบกับกล่องเขา นี่ อ่ะผมเทียบกับ iPad แล้วกัน นี่ iPad Air นะครับ iPad Air ดูนะฮะ iPad Air ครับ กระเป๋า ดูสิ ดูสิ ใครจะรู้ว่าคุณถือไปนี่คือโดรนนะฮะ นะฮะเหมือนกระเป๋ากล้องดีๆนี่เองนะครับ เนี่ยซึ่งซึ่งหลายคนบอกว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับการพกพาเหมาะการพกพาเที่ยวอะไรเงี้ยนะฮะถือว่าดีเลยนะครับ กระเป๋าสบายสบายมีกระเป๋ามีสายสะพายให้นะฮะ ดูคู่มือที นะครับ ก็ นี่นะฮะของก็เอามาเรียงๆให้ดูหน่อย นะฮะรวมรวม รวมรวมของ อุปกรณ์ที่ มีอยู่ในกล่องนะฮะ นะฮะลำอยู่นี่ นะครับ นี่ฮะ Fly Combo ครับที่คุณจะได้นะฮะในชุดของชุดใหญ่ของ Mavic Pro นะฮะ โอเคครับคลิปนี้เป็นการ unbox และแกะให้ดูว่าในในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปการบินสอนบินสอนวิธีการใช้งานต่างๆติดตามได้นะครับ tumrotorshop ครับ ถูกใจคลิปผมอยากดูการติดตามเรื่องโดรนรุ่นใหม่ๆต่างๆการใช้งานต่างๆกด subscribe ได้นะครับกดติดตามได้ครับแล้วกดแจ้งเตือนได้นะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆผมจะเด้งแจ้งเตือนไปในอีเมลเองนะฮะถ้าคุณกดติดตามไว้นะครับสนใจติดต่อได้ครับไม่ว่าจะเป็น Mavic Phantom สาม Phantom สี่นะครับลำเราประกันประกัน ดีเจไอนะฮะ ประกันศูนย์นี่แหละประกันศูนย์ไทย ดี เจ ไอ ครับจาก dealer ในเมืองไทยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด แปด หก สี่ เจ็ด เจ็ดครับหรือ Facebook Fanpage ครับ tumrotorshop เลยครับโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชม